เออต่อแถวก็มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ายำกุ้งแช่น้ำปลาก็รสเร่ ยำกังดองก็มีกระรันตีว่าแซ่บเสด็จ
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ YouTube ครับผม โอ้วันนี้ผมมีโอกาสได้มาที่ห้างนะฮะ เทสโก้โลตัส ศรีนครินทร์นะฮะ นี่ครับ โอ้เดี๋ยวเราจะมาเจอเจ๊เดือนอยู่ข้างนี้อีกแล้วครับท่านนี่ครับโอ้โหเจ๊เดือนทะเลเดือดนะฮะไปออกรายการมาเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ขยับขยายสยายปีกเข้ามาอยู่ตามห้างต่างๆนะฮะนี่ครับ มาตรฐานเจ๊เดือนทะเลเดือดนี่ต้องได้มาตรฐานฮะไม่งั้นเข้ามาอยู่ในห้างไม่ได้นะฮะ นี่เป็นเมนูของยำเจ๊เดือนทะเลเดือดสาขาโลตัสศรีนครินทร์นะครับโอ้โหมาดูกันนะฮะว่า มีเมนูอะไรบ้างนะฮะนี่ครับ ก็เหมือนเดิมฮะยำกุ้งแช่น้ำปลานะฮะ ห้าสิบเก้าบาทเหมือนเดิมอีกแล้วครับท่านห้าสิบเก้าบาทนะฮะยำปูมะดองห้าสิบเก้าหมึกสายห้าสิบเก้านะฮะ ยำหอยนางรมห้าสิบเก้ากั้งดองน้ำปลาห้าสิบเก้าบาท ยำไข่เค็มเวฟสุกห้าสิบเก้าบาทนะฮะ ยกเว้นแซลมอนกับ หอยเชลล์นะฮะแปดสิบเก้าบาทนะสาขานี้ นะครับเนื่องจากว่าแซลมอนชิ้นใหญ่มาก เอามาดูชิ้นใหญ่แค่ไหน ดูสิดูสิ คุณดูคุณดูนี่ชิ้นแซลมอน คุณดูคุณดูซะก่อนโอ้โห นี่ฮะชิ้นใหญ่มาก สาขาศรีนครินทร์นะฮะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มสองแบบเหมือนเดิมนะฮะ จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้ม สูตรปลาร้านะฮะสีคล้ำๆตรงนั้นนะจะเป็นปลาร้านะฮะด้าน ขวามือนะฮะนี่ฮะ แล้วก็จะมี หนวดหมึกสายนะครับ แล้วก็จะมี กุ้งดองน้ำปลาเด้งๆนะฮะนะครับจะมีกระเทียมอยู่ด้านหน้าด้วยนะฮะแล้วก็จะมี นี่ขายไม่ได้เลยครับเป็นพระเอกของ ของเอ่อ เจ๊เดือนทะเลเดือดเลยนะ ปูม้าแช่น้ำปลานะครับโอ้โหนี่สองเมนูนี้ก็เด็ดแล้วฮะ ครับ ให้ดูกันก่อนนะให้ดูแบบยั่วน้ำลายคุณผู้ชมไปก่อนนะใครอยากทานนะฮะ นี่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น หอยนางรมนะฮะ ไข่แดงเค็มนะโอ้โห หอยนางรมไข่แดงเค็ม แล้วก็กระเทียมนะฮะโอ้โหดูกระเทียมดิชิ้นเบ้อเร่อน่ากินไหมนี่ฮะ แล้วก็ส่วนเครื่องเคียงของผักเข้ามาตรฐานเจ๊เดือนอยู่แล้วก็จะมี หัวหอมมีผักใบเลื่อยนะฮะมี แครอท มีมะม่วงนะฮะนี่ครับ แล้วก็มีมะระด้วยนะฮะ เมนูของทางร้านนะฮะนี่เลยครับตามนี้เลยนี่เป็นไงน่ากินไหม นี่ฮะรูปภาพจริงนะถ่ายจากที่ร้านจริงนะ นี่เลยครับ นี่น้ำยำซีฟู้ดอันนี้น้ำยำสูตรปลาร้านะฮะนี่นะครับ บริเวณภายในตู้นี่ก็อันนี้หมดแล้วหมดเลยไหมหรือไม่มีเติมอีกครับ
มีเติมค่ะ
มีเติมตลอดทั้งวันนะฮะเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงครับขอสัมภาษณ์นิดนึงสวัสดีครับน้องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อ่าชื่ออะไรจ้า
ชื่อน้องดาวค่ะ
น้องดาวเนาะน้องดาวนี่ขายขายมานานยังครับที่นี่สาขาเจเดือนทะเลเดือด
ค่ะ ประมาณสองเดือนแล้วค่ะสองเดือนกว่า
อ๋อสองเดือนกว่าแล้วเนาะน้องน้ำอยู่ตั้งแต่รุ่นแรกเลยตั้งแต่วันแรกเลย
ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
ตั้งแต่วันแรกเลยนะนี่ครับแสดงว่าเก่งแล้วที่ยำยำอะไรได้หมด
ยำได้หมดค่ะ
เนาะ มันมันมันยำเจเดือนทะเลเดือดนี่ทำยากไหมถามจริง
มันไม่ได้ยากเลยค่ะ
ไม่ยากเนาะเพราะเขาเตรียมมาให้หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะมันมีแบบเต็มของแล้วก็ยำมันง่าย
อ่าไม่ อ๋อแค่ อ๋อแค่จักใส่ใส่ถ้วยยำแบบนั้นแล้วก็ยำนะฮะเพราะว่าน้ำยำเจเดือนทะเลเดือดนี่จะจะออกมาจากโรงงานของเจเดือนทะเลเดือดนะฮะ
ๆค่ะ
นี่ครับจะมีน้ำจิ้มพวกนี้นะออกมาหมดเลยนะแล้วก็พวกวัตถุดิบต่างๆจะออกมาจากโรงงานเจเดือนทะเลเดือดนะฮะ เราก็แค่มาเอามาใส่ถ้วยแล้วก็ยำเนาะ
ใช่ค่ะมาใส่ถ้วยแล้วก็ยำ
แล้วก็ให้ลูกค้านะฮะ ครับผมที่นี่ก็จะเป็นการเอ่อซื้อโดยการเงินสดหรือคูปองครับ
เงินสดค่ะ
อ๋อซื้อเงินสดเนาะ
ค่ะ
อ่าบางห้างจะเป็นคูปองบางห้างจะเป็นเงินสดแต่ที่นี่ก็คือใช้เงินสดซื้อได้เลยนะครับนี่ฮะ ก็ ตอนนี้ก็มีสองร้อยสาขาเข้าไปแล้วนะฮะสำหรับเจ๊เดือนทะเลเดือดนะฮะรวมทั้งสาขาที่ในกรุงเทพรู้สึกจะเริ่มมีเข้ามาในห้างเรื่อยๆแล้วนะฮะเดี๋ยวสักครู่เราจะมาดู อ่าน้องเขายำกันนะฮะนี่ครับโอ้โหน่ากินมาก อันนี้ยำอะไรครับผม
ยำปูม้าครับ
ยำปูม้าดองน้ำปลานะฮะโอ้ห้าสิบเก้าบาท
ได้ครับ
โอเคนะนี่ครับสั่งกี่เมนูครับผม สั่งหนึ่งเมนู อ๋อหนึ่งเมนูนะฮะมาทานบ่อยไหมครับ
ก็ไม่บ่อยเท่าไหร่
ไม่บ่อยเท่าไหร่เนาะนี่ครับ
ก็แล้วแต่โอกาส
อันนี้อันนี้เป็นสูตรเอ่อ
ซีฟู้ดครับ
ซีฟู้ดอ๋อสั่งซีฟู้ดนะฮะ น้ำจิ้มเราจะมีสองแบบนะฮะนี่ น้ำจิ้มฉ่ำมาก ห้าสิบเก้าบาทนี่หากินยากนะเพราะว่าราคาแบบนี้นะฮะสำหรับ เอ่อซีฟู้ดนะครับ อ๋อทานนี้ด้วย
อ๋อใส่ถุงใส่ถุง
เอากลับบ้านใส่ถุงใส่ถุง ลืมนะ
ลูกค้าตื่นเต้น
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะทานที่นี่นะฮะ แต่นี่เอากลับบ้านนะ
ยำกุ้งน้ำยำสูตรปลาร้า
สูตรปลาร้านะครับ
ต่อเข้าก็ เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้ายำกุ้งแช่น้ำปลาก็รสเรือ ยำดองก็ดีการันตีว่าแซ่บเด็ดเด็ดแบบว่าโอ้ยรอรสลอง ยำปูม้าดองก็ดีโอ้ย รสจัดตี ว่องไว ยำหอยนางรมยำทั้งควันมี
ยำสดใช่ไหมครับ
จะโดนใจ วันนี้จะทานอะไร
นี่อันนี้จะเป็นยำหมูยอนะฮะที่นี่ก็จะมีแบบลวกให้ด้วยนะถ้าใครไม่ทานสุกนะฮะ ใครไม่ทานของดอง ก็จะลวกให้นะฮะอันนี้เป็นหมูยอนะครับ
ค่ะอันนี้ยำหมูยอค่ะ
นี่ จะ อันนี้ก็ห้าเก้า
ใช่ค่ะนี่ก็ห้าเก้าค่ะ
อ๋อใส่ถ้วยแบบนี้เลย
ค่ะนี่ลูกค้าเอาขึ้นไปทานข้างบน
แบบหมูยอไข่เค็มไหมคะ
มีค่ะ
ทานที่นี่นะคะ
ค่ะลูกค้าเอาน้ำยำสูตรปลาร้าหรือว่าซีฟู้ดคะ
เอาซีฟู้ด
ได้ครับ
ลูกค้าบอกเอาลงมาได้ไหมนะฮะ
ได้ค่ะนี่หมูยอไข่แดงนะคะ
<laughs> ได้เนาะ ครับผม อันที่เขาว่าอร่อยเอาเอาเลยแกว่า <laughs> ก็
แล้วคะขอขอเป็นชามไอ้นี่ดิ
อ๋อได้ค่ะ
อ๋อบางคนลูกค้าก็เดินทานเนาะในห้างก็เดินทานได้นะฮะ นี่ยำหมูยอไข่แดงนะฮะ สองรายการก็หนึ่งร้อยสิบแปดบาทใช่ไหม
ค่ะ
อ่าบวกกันนะห้าสิบเก้ากับห้าสิบเก้านะครับ หนึ่งเมนูห้าสิบเก้าบาท ยำเจ๊เดือนทะเลเดือดนะฮะนี่ดูสีสัน
อันนี้เท่าไหร่คะ
ห้าสิบเก้าบาทค่ะ
อ๋อนี่ห้าเก้าเหรอ
ค่ะห้าเก้าค่ะ
นี่ถ้าเกิดคิดร้อยสิบแปดบาทนี่คือแบบใคร
อ๋อ
นะคะ
อ๋อเมื่อสักครู่นะฮะราคาห้าสิบเก้าบาทนะนี่ครับพูดผิดเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับ
อืมห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าบาทนะฮะไม่แพงนะฮะ
โอเค
โอเคไม่แพงนะครับ
ใช่ใช่
<laughs> นี่ฮะ อันนี้เป็นหอยนางรมสูตร สูตรอะไรเอ่ย
ยำผสมค่ะ
อ๋อน้ำยำผสมนะฮะอ่าลองดูนะฮะว่าน้ำยำผสมนี่จะออกมารสชาติแบบไหนนะ นี่ปลาร้า นิดนึงซีฟู้ดนิดนึงโอ้
ทานนี้นะคะ
นะครับห้าสิบเก้าบาทนะฮะนี่หอยนางรมนะโอ้ นี่ครับยำไข่แดงนะครับเป็นเมนูที่ง่ายมากนะฮะ <laughs> เห็นน้องเขาบอกว่าเอ่อยำเจ๊เดือนทะเลเดือดเนี่ยมันทำไม่ยากเลย
ใช่ จะตัดไหมคะ
เพราะว่า
ซีฟู้ดค่ะน้ำปลาตัดครึ่งไหม
ทำมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ นี่
อ่าไข่ตัดไหมคะ
ตัดครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่งอ่านี่ครับ สำหรับแฟรนไชส์นะที่สนใจนะฮะก็ เข้ามาติดต่อเข้ามาได้นะฮะทางเพจเจ๊เดือนทะเลเดือดนะฮะโอ้โหนี่ครับ ขายกันแบบ ง่ายๆนะฮะไม่ยากเลยนะ นี่ครับ นี่ราดน้ำจิ้มแล้วก็เสร็จนะคนคนคน เพราะว่าน้ำจิ้มนี้ออกมาจากโรงงานแล้วนะปรุงรสมาแล้วเราไม่ได้แต่งเติมอ่า
ใช่ค่ะ มาจากโรงงาน
รสชาติ นี่ครับอ๋อนี่เจ้าของนี่เจ้าของ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับนี่ครับเปิดแมสนิดนึงนี่เห็นหน้าหน่อย
อ๋อได้
นิดเดียวนี่สวัสดีครับ
ค่ะ
มีมีกี่สาขาของคุณพี่
มีสองค่ะ มีสองสาขา
ที่ไหนบ้างครับ
ตรงตลาดแบ็คมาร์เก็ตแล้วก็โลตัสศรีนครินทร์
อ๋อ
แบ็คมาร์เก็ตอยู่ตรงโรบินสันแพร่กษาค่ะ
ครับ ครับ อ๋อสาขานี้เปิดนานยังครับตรงนี้
เพิ่งเปิดได้ประมาณ อันนี้แฟนเนี่ยพี่ไก่
อ๋อสวัสดีครับนี่ครับอ่า
ตรงนี้เราเปิดได้ประมาณกี่เดือนนะคะ ค่ะ
อ๋อประมาณสองเดือนเนาะการการตอบรับเป็นไงบ้างครับการตอบรับดีไหมดีเนาะ
สองเดือน ใช่ค่ะ ดีมากค่ะ ดีมากใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่าเสาร์อาทิตย์นี่คนแน่นมาก แล้วก็ลูกค้าเราจะมีลูกค้าประจำลูกค้าประจำถ้าส่วนใหญ่อะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับครับแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยเนาะ
ราคาไม่แพงค่ะ
ห้าสิบเก้าบาททุกเมนู
ค่ะ มันจะมียำแซลมอนเท่านั้นที่แปดเก้าเพราะว่า
อ๋อ
แซลมอนเราดีมากสวยมาก
อ๋อใช่ใช่ผมเห็นแล้วเป็นชิ้นชิ้นใหญ่มากเมื่อกี้
ค่ะเนื้อดี ใช่ค่ะ
เพราะว่าอ่าราคานี้ ไม่น่าเชื่อนะเพราะอยู่ในห้างเราไม่ได้บวกไม่ได้ชาร์จนะ
ใช่ค่ะ
ก็ขายเท่ากับข้างนอกตามตลาดนัดราคาห้าสิบเก้าบาททุกเมนูเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
นี่ครับแล้วเดี๋ยวสักครู่เราจะไปอีกหนึ่งสาขาเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าไปเยี่ยมชมกันนะฮะ
มามาเป็นอ่าสมาชิกแฟรนไชส์กับเราด้วยนะคะ เจ๊เดือนทะเลเดือดค่ะติดต่อที่ได้ที่เจ๊เดือนเลยค่ะ
อ๋อ คุณแบงค์อะเนาะ
ใช่ค่ะ คุณน้องแบงค์เนี่ยค่ะ
อ๋อจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวเดียวกันค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ทราบไหมครับว่ามีสองร้อยสาขาทั่วประเทศแล้ว
ทราบค่ะค่ะ
อ๋อ
สองร้อยกว่าสาขาอ่า คือน้องแบงค์กับคุณแม่เนี่ยเจ๊เดือนเนี่ยเขาจะดูแล
ครับ
ดูแลเอ่อแฟรนไชส์แฟรนไชส์เนี่ยค่ะทุกทุกคนดีมากๆแล้วก็
อ๋อใช่ใช่
เป็นเสมือนครอบครัวใครมีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะจะดูแลจะดูแลทั่วถึงเลย
ปรึกษากันได้ ไม่ทิ้งไม่ทอดทิ้งไม่จะเปิดแฟรนไชส์แล้วขายขายได้ไม่ได้เรื่องของคุณไม่ใช่อันนี้ดูแลกันแบบครอบครัวเลยนะฮะ
ไม่ทอดทิ้งกัน ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
ยังไงก็ฝากที่สาขาโลตัสนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปอีกสาขาหนึ่งตรง
ครับ ได้
อ่า ตลาดแบล็คมาร์เก็ตโรบินสันสมุทรปราการค่ะ
ตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณ food court ใช่ไหมครับเขาเรียกชั้นหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ ชั้นหนึ่งค่ะ
อ่าชั้นหนึ่งเดินเข้ามาตรงมาจะเจอเลยข้างบันไดเลื่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ข้างบันไดเลื่อนนะฮะนี่ครับ
อยู่ตรงหน้า food court เลย
อ่านี่ครับลูกค้าก็จะมาแบบนี้ฮะเรื่อยๆนะเวียนมาซื้อทานที่นี่บ้างกลับบ้านบ้างนะฮะ บรรยากาศแบบนี้เลยนะฮะ นี่เมนูอะไรเอ่ย
นี่ยำหมึกสายครับ
ยำหมึกสายนะครับนี่ครับสูตรน้ำปลาร้านะฮะ
มาเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้ายำปูม้าน้ำปลาก็รสเริง ยำปูน้องก็มี
แล้วก็ปูม้านะฮะ
แซ่บจนเด็ดก็แบบว่าโอยรอรอต้องลองดู ยำปูม้าน้องก็ดีโอ้ยรสจัดตีตาช่วงวะ ยำหอยนางรมยำทางแกงกวางที่นี่ยินดีจะทำอีสานโดนใจ วันนี้จะทานอะไรรับแม่สาวจะทนไม่แซ่บไม่
อันนี้เป็นแยกกลับบ้านนะครับ
ใช่ครับ
ความแซ่บอะไรที่จัดทุกจานต้องรัก
แยกน้ำยำให้เรียบร้อยนะเจ๊เดือนทะเลเดือดนะนี่ครับ
อยากหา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 
อันนี้ก็ห้าสิบเก้าบาทนะ
กินแล้วระวังจะลงแซ่บจนลืมหัวรับประกันยำแซ่บยำ
เราก็จะมีเมนูยำหมึกสายนะนี่ เป็นน้ำยำสูตรไหนครับ
ปลาร้าค่ะ
สูตรปลาร้านะฮะ
วันนี้จะทานอะไรรับแม่สาวจะทนไม่แซ่บไม่แพ้กันสุดท้ายความแซ่บอะไรจากทุกจานร้านยำเจ อยากหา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  อยากแซ่บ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 ยำนัว กินแล้วระวังจะหลงแซ่บจนลืมผัวรับประกันยำแซ่บยำนัว อยากหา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 ยำแซ่บแซ่บแซ่บยำนัว
มาแล้วครับ
แล้วระวังจะหลงแซ่บจนลืมผัวรับประกันยำแซ่บยำนัว
ปลาร้านะจ๊ะ
ยำหอยนางรมสูตรปลาร้าครับ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้นี่ครับ โหน่ากินมากฮะ ใส่จานนะ มาทานบ่อยไหมครับ มาทานบ่อยไหมอ๋อ ครั้งแรกเนาะ นี่ครับ
ไม่ มาเคยมาอยู่แต่ว่าไม่บ่อย
อ๋อเคยมาทานอยู่แต่ไม่บ่อยนี่ครับ ห้าสิบเก้าบาทนะฮะโอ้โหห้าสิบเก้าบาท อยู่ในห้างเลยฮะราคาปกตินะครับห้าสิบเก้าบาท